นี่คือหูฟังบลูทูธแบบใหม่ที่ฟังเพลงได้พร้อมได้ยินเสียงรอบข้างเพราะหูฟังทั่วไปใส่แล้วเจ็บหู จะใส่ทำงานก็ไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ใส่ในชีวิตประจำวันก็อันตรายอีกด้วย หูฟังยี่ห้อ Basspro Snap แตกต่างจากหูฟังทั่วไปด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เกี่ยวหู Basspro Snap มีลำโพงด้านนอกไม่อุดหู ฟังเสียงด้านนอกได้เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะใช้ตอนเดินทาง หรือตอนทำงานในที่ประชุม หรือจะใช้ตอนขับรถก็ได้ครับ แกะกล่องออกมา จะมีสายชาร์จและตัวหูฟัง ด้านหลังจะมีรูชาร์จและแบตเตอรี่ให้ถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิธีการใช้งานง่ายมากๆครับ เพียงแค่นำหูฟังออกมา เปิดบลูทูธมือถือ เพียงเท่านี้ก็สามารถเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงได้แล้วครับ Basspro Snap สามารถกดเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียง กดรับสายโทรศัพท์ได้เลย เสียงชัดจัดเต็ม ชาร์จได้ง่ายๆ ด้วยสาย ยู เอส บี Type C สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Snap ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง ส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเรา